หมุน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  ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยหลุดเหรอ
ขาด
ใช่เหรอ
เอาหลุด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 
อุ้ยเสียดาย
เอาเบ็ดเอาเบ็ดมาดูเบ็ดมาดูใหญ่มากใหญ่มาก
อุ้ยเสียดาย
มันหนักมาก
อ่ามันนี่มาหาพี่มา
อุ้ย
เฮ้ยหลุด
เบ็ดหัก
มันระเบิด split ring ไป
อืม
อ่า
มันระเบิด split ring ไป
มันคือแบบ
ไหนขอดูหน่อย
the best มากเลยเมื่อกี้
โอ้ยเสียดาย
หลุดไปเลยทั้งยวง
โอ้ย split ring ระเบิด
พี่ว่าพี่เซ็ตเบรกให้เรา
โอ้ย split ring เบอร์ใหญ่อะเนี่ยพี่
โอ้ยใหญ่เบอร์ชโดมันยังเอาไม่อยู่เลยเบอร์ชโดมันยังซัดอะนี่ยังดีนะมันเอาแค่ตัวเดียวปกติมันเอาสองตัวเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้แป๊บนึง
อืม
อุ้ยเสียดายว่ะ เลอะเลย
สะใจไหมคะ
สนใจอ่ะ
กัดเน้นๆเลยนะเต็มข้อเลย
แต่ยังไม่ได้ <laughs>
เดี๋ยวก็โดนอีกเดี๋ยวก็โดนอีก
มาแล้ว อ๋อสองไม้
สองไม้สองตูม
ตุ่มแรกไม่ได้
ตูมแรกเบรกแข็ง <laughs> เบรกแข็งโป๊กเลย ตูมนี้เบรกลั่นเลยไหมพออัดโป๊ะปุ๊บเบรกลั่นวีดวีดวีดนะ ได้สู้ได้สู้ได้สู้ โหนมาโหนมา อ่าโหนมา อ่าหยุดหมุนหยุดหมุนอ่าเดินเลยเดินจูงมาจูงมาหยุดหมุนจูงมา จูงมาครับจูงมา อ่าฮะ อ่ายกคันขึ้นฟ้าไว้ยกคันขึ้นฟ้าอ่าฮะแล้วก็พยายามเอื้อมมาจับ shock lead อ่าจับใกล้ๆจับใกล้ๆจับใกล้เหยื่อจับใกล้ๆเหยื่อเลย จับใกล้ๆเข้ามาที่หาดครับเข้ามาที่หาดเข้ามาใกล้หาดเลยเข้ามาที่หาดอ่าฮะ โอเคจัดการ
โอ้โห
จับใกล้ๆอ่ะจับใกล้ๆจะปลอดภัย อ่าถือ
เอาเหยาะก่อนเพื่อความปลอดภัยเหยาะก่อน
ถือปลา เออเออใช่ใช่ใช่ อ่า อ่าหนูถือ
ได้แล้วค่ะ คลายล็อกปลดล็อก
ใหญ่ตัวแรกในชีวิต เห็นไหมเห็นไหมไม่ยากเลยเห็นไหมถ้ามีปลามันก็กัดปลากระสูบกัดก่อนเจรจาที่หลังครับ ตัวนี้ก็โอเคนะก็สู้มันเนาะ
ได้
ดึงเบรกลั่นวิวเลยปล่อยปลาเป็นไหม
ใช่ ไม่
ปล่อยปลาอย่าปล่อย gripper นะ
ต้องวางนี้ก่อนนะ
เอาวางก็ได้ครับ
ถ่ายรูปไหม
ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
อ่ะได้
จับเลยหนูมันไม่มีอะไรที่
เออจับได้เลยครับจับขึ้นมาเลย
ปลอดภัย เอาลงหน่อยนึงบังหน้า สวยเดี๋ยวไปแต่งรูปก่อน
อ่ะปลดไปเลยครับปลดปล่อยไปเลย ปล่อยปลาอย่าปล่อยคีมนะจับคีมแน่นๆ เยี่ยม
ได้
เอาเว้ยเป็นแล้วเว้ยเป็นแล้วเว้ย <laughs> เป็นแล้วเว้ย